สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมจะเอามอเตอร์เก่าๆเนี่ยครับ มอเตอร์เก่าจะทำมอเตอร์อะไรก็ได้พัดลมก็ได้ ค่อยเป็นมอเตอร์ ผมจะเอาแกนไหนออกแล้วก็เอาแม่เหล็กใส่แทน สามารถหมุนแล้วก็ไฟออกได้นะครับ อันนี้ไฟจะไม่ออกครับ เราจะถอดแกนในออกครับ แกนข้างในอ่ะ เราจะถอดเจ้านี้ออก นะ เอาแม่เหล็กใส่แทน ออกไง ออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ยากเลยนะ เราจะเผากาวร้อน แปะ ให้มันอยู่ครับเพื่อให้มันอยู่ โอเค เราจะใส่แม่เหล็กแค่สองก้อนนะครับ ขนาดนี้นะ เรากาวติดแล้วนะ เราใส่แค่สองก้อน เทปพันหน่อยนะผู้ชม เทปพันแล้วก็เอากาวใส่รอบนะ ถ้ามีตัวยิงกาวร้อนก็น่า น่าจะดีกว่านี้นะ ก็ทำแบบง่ายๆ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นี่ เราเอาแกนในออก ออกมาแล้วเราเราก็ใส่ แม่เหล็กแทน แถมตัวนี้นะ นะอันนี้เสร็จแล้ว หยดกาวแล้วใส่แม่เหล็กแล้วเอาเทปพันหน่อยจะได้ไม่หลุดออก ทีนี้เราประกอบใส่กันนะครับ ประกอบแล้วนะผู้ชม จะประกอบใส่แล้วนะ ใส่แล้ว โอเค เอา ผิดด้านนี่หว่าท่านผู้ชม <laughs> ผิดด้าน <laughs> รอแป๊บนึง ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ดี ไอ วาย ผมมีความรู้แบ่งให้ท่านผู้ชม ให้รู้ เราสามารถ ทำได้ ด้วยของที่เหลือใช้ นะครับ ไม่จำเป็น อันนี้คือแล้วถ้าเราใส่ใบคือว่า สามารถ ตัดลมเวลาลมมาคือ ใช้ได้เลยท่านผู้ชมโอ้โหไฟสว่างจ้าเลยท่านผู้ชม ข้างนอกมันสว่างครับท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมจะมองไม่เห็น ไฟออกจริงๆนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไฟออกจริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย เมื่อกี้เอา เมื่อกี้ไปหมุนอยู่ข้างนอกกับมันสว่างไงมองไม่ค่อยเห็น อันนี้ในห้องนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยแค่หมุนแค่เนี้ยไฟออกจริงๆท่านผู้ชม ดูดิ เห็นไหม แค่เอาแกนในออก แล้วก็เอาแม่เหล็กใส่แทน เนี่ย เห็นไหมแค่หมุน เนี่ยหมุนนิดเดียวเนี่ยไฟออกแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ย เวลาใส่ใบอ่ะ กันหันลมอ่ะเขาทำกันหันลมมันเห็นไหม ถ้าเราใส่ใบลมมาลมมาแรงๆเวลาลมมาคือว่าหมุนนิดเดียวเนี่ยดูไฟออกเห็นไหม เมื่อกี้ออกไปอยู่ข้างนอกกับไม่ค่อยเห็นไงไฟออก อันนี้อันนี้คืออยู่ในห้องมืดมืดหน่อย ก็เลยมองเห็นท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย แค่หมุนแค่เนี้ยไฟออกแล้วนะครับท่านผู้ชม คนที่อยู่ไร่อยู่ทุ่งนาอะไรเงี้ยไฟฟ้าไม่ถึงเนี่ย เราเอามาสามารถสามารถเอามาทำได้นะ มอเตอร์อะไรก็ได้มอเตอร์ พัดลมก็ได้ เอาแกนในออกเลย แล้วก็เอาแม่เหล็กแม่เหล็กเอลำโพงเก่าๆไปหามาที่ร้านของเก่านะครับ เห็นไหม พัดลมเก่าก็ได้อะไรก็ได้ขอให้เป็นมอเตอร์มอเตอร์พัดลมมอเตอร์อันนี้ตัวนี้มันเป็นมอเตอร์ มอเตอร์แอร์คอยร้อน ที่อยู่ข้างนอกอ่ะ ผมเอาแกนในเมื่อกี้ออกไปแล้วแล้วก็เอาใส่แม่เหล็กแทนเห็นไหม เนี่ย เนี่ยหมุนนิดเดียวเนี่ยไฟออกเลยนะผู้ชมเห็นไหม คน บางทีไอ้คนที่อยู่ท้องทุ่งนา ในสวนอะไรเงี้ยไฟฟ้าไม่ถึงนะ เอามาดัดแปลงได้นะผู้ชมแล้วก็เลยใส่ใบหน่อย เราใส่ใบไปเลย เวลาลมมาคือมันจะหมุนใช่ไหม มันก็ได้ไฟตลอดมันก็ชาร์จ เราซื้อแบตเตอรี่มาลูกนึง แล้วก็ซื้อไดโอดมาเดี๋ยวซื้อไดโอดมาแล้วผมจะต่อให้ท่านผู้ชมดู นะ ซื้อไดโอดแล้วก็ชาร์จลมแบตเลย เราสามารถเอาไปใช้ได้จริงนะเนี่ย เห็นไหมไฟออกจริงนะผู้ชมเมื่อกี้ที่มันหมุนอยู่ข้างนอกมันสว่างไงครับ ก็เลยไม่ค่อยเห็นไฟออก เนี่ย เนี่ย อ่ะ เนี่ยแค่หมุนนิดเดียวเนี่ยมันออกแล้วเนี่ยไฟเนี่ยใช่ไหม อ่า ความคิดสร้างสรรค์คนเราอ่ะ วันนี้วันหนึ่งวันนี้วันนี้หยุด วันนี้ไม่ได้ทานกับข้าวไม่ได้เป็นพ่อครัว ก็เลยมีความรู้นิดหน่อย มันสาธิตให้ท่านผู้ชมดูครับ ไฟออกจริงๆนะเนี่ยเนี่ยดู นะ แค่หมุนนิดเดียวเนี่ย เนี่ย แค่หมุนแค่เนี้ย ฮะ ฮะไฟออกมาใช่ไหม เดี๋ยวเราไปใส่ไดโอดดู ผมซื้อไดโอดมาละ อันนี้ อันนี้คือไดโอด ไดโอดสี่ขานะ เนี่ย ไดโอด พอเราต่อไดโอดเสร็จปุ๊บ เราสามารถ ต่อชาร์จลมแบตเตอรี่ได้เลย อ่านะเดี๋ยวจะต่อให้ดู พอนี่เราต่อมอเตอร์ใช่ไหมเข้าไดโอด จะไดโอดแล้วก็ชาร์จลมแบตได้เลยนะครับท่านผู้ชม อ้าว อธิบายให้ฟัง ทีนี้ตอนนี้ยังไม่ได้บากีนะครับ แค่ผ่านไปก่อนเฉยๆนะ ไดโอดเนี่ยเราจะรู้ได้ไงอ่ะ เราต้องใส่ตรงไหน ดูสัญลักษณ์ เห็นไหมบวก บวกเห็นไหมท่านผู้ชม บวก บวกเนี่ย บวกกับลบ มันเป็นการกระบะ เป็นการกระบะไดโอดเนี่ยเป็นการกระบะ ถ้าบวกอยู่นี่ นะ ถ้าบวกอยู่นี่ ลบมันต้องอยู่ฝั่งนี้ เข้าใจไหมท่านผู้ชมอ่าถ้าบวกอยู่นี่ลบมันต้องอยู่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้น ไอ้กระแสไฟที่ออกจากมอเตอร์ตัวนี้ เราใส่สองขาเนี่ย เห็นไหม ใส่ขาไหนขาไหนก็ได้ใส่ไอ้แดงใส่ฝั่งนี้ก็ได้ไอ้ไอ้เงินใส่ฝั่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ตอนเมื่อกี้อ่ะ ตอนเมื่อกี้ยังไม่มีบวกลบนะเราสามารถใส่ สีอะไรก็ได้ พอเราใส่ไดโอดเสร็จแล้ว นะ มันจะแยกแล้วทีนี้มันจะแยกออกลบกับบวกแล้วเข้าใจไหมท่านผู้ชม อันนี้เราใส่แล้ว ใส่ที่เสร็จปุ๊บมันจะแยกออกแล้ว มันจะแยกออกอันนี้บวกมันจะแยกออกบวกแล้ว อันนี้ลบมันจะแยกออกลบแล้วทีนี้ เราจะเอาสาย เราจะเอาสายพวกเนี้ย สายเนี้ยเอสาย แอล อี ดี เนี่ย มันจะมี บวกกับลบเห็นไหม อ่าเราจะต่อมั่วไม่ได้แล้วถ้าต่อไดโอดเสร็จแล้วอ่ะ ถ้าต่อไดโอดเสร็จแล้ว บวกก็คือบวก นะบวกคือใส่แดงเลยลบคือใส่ดำเลยนะท่านผู้ชมเข้าใจนะ อ่า ทีนี้ พาไว้ก่อน ยังไม่บักกี เออพาให้ท่านผู้ชมดูก่อน ถ้าใส่ไดโอดเสร็จแล้วเราบวกไปใส่ลบลบไปใส่บวกไม่ได้แล้วครับ เพราะมันแยกให้แล้ว ไดโอดเข้ามาแยกให้แล้ว อันนี้คือที่มาแยกออกมาคือว่าสามารถชาร์จลมแบตเตอรี่ได้เลยครับ ไดโอดเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมอันนี้อันนี้อันนี้แดงใช่ไหม อ่าอันนี้แดงนะ อันนี้แดงนะ อันนี้แดงนะ ต่อบวกไว้นะเห็นไหม อ่าต่อบวกไว้ อันนี้ขาวขาวคือดำ อ่าต่อลบ เห็นไหมท่านผู้ชม อันนี้คือบวก บวกนะมันต่อกับเส้นสีแดง อันนี้ลบ ต่อกับเส้นสีดำนะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่เอาไฟจากมอเตอร์เนี่ยใส่ไดโอดไปแล้ว ถ้าใส่ไดโอดไปแล้วไดโอดมันจะแยกแล้วดำกับแดงจะแยกออกไปเลย คุณไม่สามารถเอาดำมาใส่แดงเอาแดงมาใส่ดำไม่ได้แล้ว เมื่อกี้นี่จะไม่ได้ใส่ไดโอดใช่ไหม เราใส่เส้นไหนก็ได้จำเส้นไหนก็ได้ไฟมันก็ออก อันนี้แดงใส่แดงนะ ดู เห็นไหม เห็นไฟไหมครับ เห็นไหม ว่าเราใส่ไดโอดแล้วไฟมันจะนิ่ง ไฟจะนิ่งมาก เห็นไหมคุณผู้ชม นะ ไฟมันจะนิ่งมาก อ่า เห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองสลับดูดำกับแดง นะ ต่อไดโอดไปแล้วนะดำมาใส่แดงแดงมาใส่ดำมันจะติดไหมเอาไปดูกัน เดี๋ยวไปสลับดูกันนะ เนี่ย เห็นไหม แค่ลำบากนิดนึงนะท่านผู้ชม ผมมีความรู้แบ่งปันให้ท่านผู้ชม ถ้าคุณมี ทุ่งนา ไร่ ในสวนอะไรเงี้ยไฟฟ้าไม่ถึงเนี่ยเราสามารถเอาดัดแปลงได้มอเตอร์ที่ร้านของเก่ามันเหลือน่ะ เอามาใช้ได้ประยุกต์มันใช้ได้ครับ เราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ อ่านี่แดงนะ ฝั่งนี้แดงนะอ่าแดงผมจะเอาดำนี่มาใส่ดูที่ไฟมันจะติดไหม แดงเอาดำนี่มาใส่แล้ว ยังไม่บากกีเดี๋ยวบากกีแล้วมันแก้ลำบากไงท่านผู้ชม ก็เลยพันแค่ พันง่ายๆไปก่อน แล้วทำเสร็จเรียบร้อยเขาค่อยบากกีเอา เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ เวลาเราใส่ไดโอดไปแล้วนะ อันนี้บวกบวกคือแดงนะครับ ผมเอาสีดำไปใส่ เอาสีดำมาใส่แดง อันนี้ลบนะครับผมเอาแดงมาใส่ดำ ไฟไม่ออกเลยครับท่านผู้ชมไฟไม่ออกเลย อ่าดู มันไม่ออกเลยเห็นไหม อ่าไม่ออกเลยเพราะว่าไดอุ่นมันแยกมาให้แล้วเวลาเราใส่ไดอุ่นคือไดอุ่นมันแยกแล้ว เราไม่สามารถเอาแดงมาใส่ดำได้เอาดำมาใส่แดงได้ ตอนที่ยังไม่ได้ใส่ไดอุดอ่ะเราใส่จ้ำเส้นไหนก็ได้ นะ มันก็ไฟออกหมด พอเราใส่ไดอุดปุ๊บ นะ ไหนนะ เนี่ย มันจะแยกให้เราเลย ดำก็ดำแดงก็แดง เราไม่สามารถเอามาใส่รวมกันได้เลยนะ ครับ เนี่ย มันไม่มาเลยเห็นไหม ไม่ไม่มาเลยเห็นไหมตอนที่ยังไม่ได้ใส่ไดอุดอะจ้ำเส้นไหนก็ได้ไฟมันก็ออก เห็นไหมท่านผู้ชมทีนี้เราจ้ำไดอุดเสร็จแล้ว สามารถ เราชาร์จลงแบตเตอรี่ได้นะ เวลาเราทำเสาหน่อยใช่ไหมมอเตอร์ทำเสาหน่อยแล้วก็ใส่ใบ เวลาลมมาคือมันจะหมุนหมุนนี่คือไฟมันจะออกแล้วก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ จากแบตเตอรี่เนี่ยเอาไปใช้เอาไปใช้ได้ใช้ไฟหลอดไฟอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ เห็นไหม เนี่ยเอาดำมาใส่แดงเอาแดงมาใส่ดำเนี่ยมันไม่ไฟมันไม่ออกเลยนะผู้ชม เนี่ยมันจะลำบากนิดนึงนะ เนี่ยมันไม่ออกเลยเห็นไหม เนี่ยเอาสลับกันเมื่อกี้เอาแดงมาใส่ดำดำมาใส่แดงเนี่ยมันไม่ออก ความพวกเนี้ยผมก็รู้ มีอยู่ความรู้นิดๆหน่อยๆ ผมเป็นพ่อครัวก็จริง เคยผ่านมาประสบเคยเจอเคยผ่านประสบการณ์มาเยอะ เรื่องพวกเนี้ย ไม่อยากจะคุย ครับประสบการณ์มาหาด้วยตัวเองล้วนๆเลยผู้ชมแล้วผมก็ไม่ได้เรียนมาสูงนะ ไม่ได้เรียนมาสูงเลย สามารถทำได้ เกิดทุกอย่าง ทำได้เยอะก็เหนื่อยนะผู้ชม ก็ดีอย่างหนึ่งนะ เวลาเราตกงานอะไรเงี้ยเราสามารถไปทำอะไรได้ ได้หมดเลยครับ เนี่ยคุณจะจ้ำใส่เนี่ย เห็นไหม อันนี้บวกเมื่อกี้ไฟไม่ออกนะ อันนี้แดงนะแดง แดงขึ้นบวก ผมจำใส่เหมือนเดิม เดี๋ยวจะบากเกียร์ ที่มันบากกีคือว่าจะทดลองให้ท่านผู้ชมเขาดูก่อนไง จะได้รู้ ตอนที่เรายังไม่ได้ใส่ไดอุดอะเราจ้ำเส้นไหนก็ได้เราหมุนเนี่ยไฟมันก็ออก เราใส่ไดอุดเสร็จแล้วไดอุดมันจะแยกให้เราแล้วแดงกับแดง ดำก็ดำแดงก็แดงนะครับ มันมั่วสวนไม่ได้แล้วทีนี้ใส่ไดอุดแล้วอ่ะ วันนี้ไม่ได้ทานอาหารให้ผู้ชมดูเลยนะ มีความรู้อะไรแบ่งปันให้ผู้ชมให้รู้ให้ได้ดู อย่าลืมกดติดตามช่อง Kukbannxk ด้วยช่องผมด้วยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัว ขอร้องกันหน้าด้านๆเนี่ยเนี่ย เอาความรู้มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะเนี่ย อ่าดูต่อแล้วนะ ต่อแล้ว เห็นไหม อันนี้ฝั่งนี้บวก บวกขึ้นแดง อ่าต่อใส่แดงแล้ว เมื่อกี้ไฟไม่ออกนะ เพราะว่าต่อสลับกัน อันนี้เขาดำ อ่าดูดิ จะออกไหม เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหม ออกแล้วเห็นไหม เออเห็นไหม เออ มันต่อถูกแล้วไง มันก็ออกแล้ว โอเค คลิปเนี่ยขอลาเท่านี้ไปก่อนนะท่านผู้ชม วันนี้ไม่ได้ถามอาหารให้ท่านผู้ชมเลย วันนี้วันหยุดก็เลยมาสาธิตให้ท่านผู้ชมดู มอเตอร์เก่าๆ เราสามารถเอามาประยุกต์มาใช้ได้ มอเตอร์พัดลมก็ได้ เอาแกนในออก แล้วก็เอาแม่เหล็ก แม่เหล็กเก่าที่ร้านของเก่านะ และลำโพงเก่านะ มาใส่แทนไอ้แกนในเนี่ย สามารถผลิตไฟออกมาได้จริงๆนะครับ โอเค ผมฝากกดติดตามช่อง Kukbannxk เลยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย มือเลอะหน่อยนะ มือเลอะหน่อย บ๊ายบาย